สวัสดีครับผมก็คลิปนี้มาเบิ่งอ่าหาเห็ดครับกับผมมาพ้อพรานทีมพามาหาเห็ดโอ้ยพ้อดอก ดอกงามตูมครับพอดีเลยเพิ่นไปหาเห็ดมันไปหาเห็ดอยู่ไสอ๋อมันว่ามันคือพ้อผมยังวนไปวนมาอยู่ สามสี่อาทิตย์เดี๋ยวยังบ่พ้อเห็ดอยู่เอ้าเพิ่นไปจั่งใดคือพ้อเห็ดเบิ่งดูเพิ่นหาเห็ด เออวิถีอีสานจั่งใดเนาะ ไปหาเห็ดจั่งใดเนาะคือพ้อ เอ้าโอ้เห็นเดี๋ยวห้อยตีนขวดแล้วบัดนี้ อือ โอ้ใส่แล้วโอ้เห็นโอ้เห็นเห็นดอกอีหลีเลยดิเห็นดอกไกลๆเลยครับพี่น้อง ป๊าดดอกคืองามคือตูมครับแถวบัดนี้ มา จั่งใดว่าไปหาเห็ดอยู่อยู่ไม้ก็มาไหนก็พันเทม เพิ่นก็บ่บอกเด้เพิ่นเพิ่นอุบไว้เนาะ <laughs> เพิ่นว่าหากินผู้เดียวแหม <laughs> จักสิว่าจั่งใดแล้วครับนี่ครับไปขี่ย่างไปขี่ก็พ้อเห็ดแหมเฮาย่างอ้อมป่าอยู่ยังบ่พ้ออยู่โอ้ยเสียดายคัก